สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้กลับมาพบกับ war robots มันมันวันละนิดกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็นำคลิปมันๆนะครับมาฝากกับเพื่อนๆนะครับคุณผู้ชมสามเกมด้วยกันนะครับ เช่นเดิมครับเราก็ เริ่มต้นด้วย Skylos นะครับเป็น ตัวป่วนนะครับ เอาไว้วิ่งเก็บเสาแล้วก็เป็นตัวป่วนฝั่งแดงด้วยแม่แต่ตอนนี้นะครับ มาสองตัวเลยนะครับ ฝั่งแดงมาเป็นคู่นะครับ ติดปืน Ripper นะครับเดี๋ยวนี้นิยมติดปืน Ripper ซึ่งมันแรงมากนะครับ <coughs> แต่โชคดีว่า มีเพื่อนมาช่วยเหมือนกันนะครับ ถอยหลบนะครับถอยหลบ หลบกระสุนครับมีเหลี่ยมหลบกระสุน เพื่อให้ทีมนะครับคงความได้เปรียบ เราก็ ป่วนที่เสาแล้วก็ดึง ฝั่งแดงนะครับมาให้มากที่สุด ยื้อเวลาไว้นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆในทีมก็สามารถยืดได้แล้วสี่เสาด้วยกันนะครับ แม่ สุดยอด คูรี่คูรี่ครับ คูรี่นี่ผมได้มานะครับจริงๆได้มาหลายตัวนะครับขาย ไปหมดเหลือแค่เอาเก็บไว้ตัวเดียวพอนะครับ เพราะว่าปืน ใหม่ไม่มีนะครับเลย ต้องใช้ปืนเก่าแทนนะครับก็ช่วงนี้ก็นำคูรี่กลับมาเล่นเหมือนกันนะครับ นี่ปืนล็อกขา ระยะห้าร้อยเมตรนะครับ ก็ใช้ได้นะครับน่าจะโอเคอยู่ วางป้อมปืนมาฝั่งแดงหลบครับ แล้วก็ใช้โมดูลหายตัวนะครับ ในจังหวะที่สำคัญสำคัญเราก็วาร์ปหลบได้ อ้าวได้คิวด้วยสุดยอด ส่วนมากผมจะเก็บไว้แค่ตัวเดียวนะครับ ยกเว้นหุ่นตัวไหนที่ชอบจริงๆก็จะจะมีสองถึงสามตัว แต่จะไม่เกินสามนะครับ ตอนนี้คูรี่ก็เป็นตัวป่วน ได้ดีนะครับ ว้าวยึดไปแล้วสี่เสา เกมนี้ก็เป็นต่อนะครับ เฮ้ย นี่หายตัวก่อนที่ปืนสายฟ้าจะยิงมานะครับ แล้วก็กด โล่ skill ครับโล่จาก skill รับกระสุนแทน อ่าก็ยันแม่ครับลงช่วยฮิวเลือดนะครับ ก็โอเคนะครับ เซตนี้ นี่ขีดพลัง จะหมดนะครับจะจบเกมแล้วแต่ท่านไม่ลงนะครับ แม่ เกมแรกจบไปครับ เกมถัดมา เกมที่สองนะครับ เดี๋ยวยึดเสากลางก่อน เป็นเสาหลักเลยนะครับตรงนี้ พร้อมรับลูกกระสุน นี่ครับโดนล็อกขาแล้วก็ใช้ skill หายตัวนะครับเพื่อที่จะหลบกระสุนได้ แต่คุณแพะมาก็ต้องวิ่งหลบนะครับ เรา ตัวนี้ไว้ ยึดเสาเป็นหลัก มามีกระสุนไล่หลังตามมาตลอดนะครับ ยันแม่ลงอีก ทำอะไรเราไม่ได้ครับ แม่ นี่ ผมใช้ยานแม่ที่ฮิวเลือดนะครับ ก็ เอาไว้เป็นส่วนหนึ่งของคะแนนในการซ่อมแซมด้วยนะครับ โอ้คุณแพ้มาอีกแล้ว อยู่ไม่ได้หนีก่อน ใครที่คิดจะ อัพหุ่นนะครับไว้ใช้ยาวๆแนะนำนะครับ Skylos กับนักบินเฉพาะของเขานะครับ อือหือไม่รอดแล้ว ปืนสายฟ้ามันแรงเกินไปครับ ลองไททันลุก แน่ ตัวเล็กหลบหมดเลยพอเรามา โอ้วิ่งมันเอง แหมเปิดโลย หมอดิมิเทอร์ โดนยกอีกแล้ว เออฮือเรียบร้อยเลย แหลกละเอียด โอ้โห แพ้ก็ยังโหดเหมือนเดิมครับถึงแม้จะโดน nerf ไปบ้าง อือหือ เรียบร้อย อ่าจบด้วยความรวดเร็วครับพ่ายแพ้ไปเกมนี้ เกมสุดท้ายครับ มันก็จะมีบางช่วงนะครับที่แบบว่าเราเล่นแล้วก็จะ ตึงมือนะครับเหมือนกับว่า คล้ายๆกับว่าวันนี้เล่นแล้วก็จะเจอตึงตลอดครับพ่ายแพ้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการจับคู่ของเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าครับ บางวันนี่เจอแบบนี้ก็หลายๆ เกมก็ต้องหยุดเล่นไปนะเพราะว่า มันก็จะแพ้ตลอด ต้องพักบ้างนะครับ แม่ ฝั่งเดิมครับ กำลังเสริมมาฝั่งแดง ตอนนี้ผมกำลังดึงฝั่งแดงมาครับได้สามตัวครับ เสากลางเพื่อนมาไหนกันหมดเนี่ย โอ้โหสกายลอสสอง ไอตัวนู้นอีกตัวเก็บอยู่นอก ถอยดักยิงนอก มาอีกตัวหุ่นงูเอ้ยไม่ใช่คูรี่นะวะ โอ้ลุงมันใหญ่เลยเอ้าเอ้า แต่ตัวนี้มีอีกตัว ไคสิตโห สี่ห้าตัวมาลุมเราคนเดียว เกินไปเปล่า ต้องวิ่งหนีมายึดเสาดีกว่าครับเดี๋ยวเสานี้ นี่ ไทฟอนครับไทฟอนครับ กับไททันนิวตัน ประจำการอยู่ โอ้โห เพื่อนจะยึดเสาโดนปืนสายฟ้ายิง ร่างแหลกสลาย ฝั่งแดงนี่มาเป็นทีมเลยครับสองสามตัวเอาไม่อยู่ นั่นแน่ เติมพลังงานทำอะไรเราไม่ได้แล้ว โอ้โหมาอีกแล้วสกายลอสฝั่งแดง ปืนลำโพงด้วยสั่งบอก ปืนลำโพงนี่โดนยิงแล้วมันจะฮิวไม่ได้ครับ ใครมีใช้ก็โอเคครับสามารถที่จะดันใช้ได้ยาวๆ ปืนลำโพงครับระยะประชิด อ่า หุ่นงูครับ เดียวเดียว ตัวตัว เจอหน่อย ได้ไหม เรียบร้อย โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเดียวก็เรียบร้อย ไม่กลัวใครแล้ว ไอ้ตัวนี้มาอีกแล้ว แม่ โอ้ ไททันตัวนี้ทำให้ตัวเราแดงนะครับ ทำให้การเคลื่อนไหวช้าลงด้วยนะเนี่ย แต่ปืนก็ทำอะไรเราไม่ได้ โอ้โห เพียบ อืม เราก็โดนสกายลอสป่วนกันนะครับ แม่ พ่ายแพ้ไปนะครับ เกมนี้ก็ มันๆนะครับ skylos ก็ช่วงนี้ นำคูรี่นะครับกลับกลับมาเล่น ก็เป็นคูรี่เลเวลเก้านะครับ เอ็ม เค หนึ่ง แล้วก็ปืนล็อกขาระยะ แปด อ่า ระยะห้าร้อยเมตรนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ชอบกดไลค์กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ